คือก่อนแหละพี่น้องเออลักษณะควรจะใส่กับสอบแล้วก็จังไปรอจังหวะตาก,ตกเกากมือนในแดดออกก็จังได้ตากเมือนในบูมี่แดดก็เอาไว้ในเป๋าหันซะก่อนเออเปิดปากระเบ,ไบ,ไบยไว้เบยปากไว้บพราให้มันเอาเนาะเออสำหรับอยู่สบปลาวนี่บูมีดอกใส่รถบรรทุกหรือว่าใส่รถด,ดำไปมีแต่ลักษณะใส่เป๋าแบบนี้มืดควาดอยู่ในพื้นที่ใดเอออ๋อเดี๋ยวเอามาติดตามรับชมกันต่อกับป่าวีที่เดดนลาวคือเก่าพี่น้องเออกับบรรยากาศรถเกี่ยวสอบปลาว เมา่อค่นจะไปลงหน้าผัยพอดียางมาตามลางโอ้นี่รถไอ้เทนเลอร์พ่วงเลียนอยู่น้ำหน้าบ่ะเออสงสัยลงจากรถเกี่ยวแล้วก็ค่นไปจอดหาอยู่ทางหน้าคุณมั่งรถคันนี้นะอู้เจอหน้าล่มอีกคือกันโบจักนี่นะเข่าล่มเลยโบจกักเซิบโจจังหวะนี่ลง เอาบรงจังว่าการลงเอาคางไปข้ามก้อนเลย่ะกินกันเพราะนิ่มๆนี่แล้วพี่น้องเอไปเดี๋ยวก็ไอ้นุ่มรถไทยไอ้เทเล์พ่วงคันนี้นะอ้ยจากสู่แสงหน่อยนึงโอ้รุ่นใดวะคันนี้ใหญ่เท่าวะว่าโทฮอลแลนด์ลยหรืออนไดนี่ โอโหนี่โตข่ว,ขวงอันนี้สำหรับแกรถเกียวพี่น้องโู้โโชว์เชบิบอู้นิ่มลายโซเฟอร์เพื่อนเออฟอร์ดรุ่นใดวะคืออันคันใหญ่แทะเออมูลนิยมใจฮอลแลนด์รุ่นใดบุ๋วเอามาเบิ่งกันต่อครับรถเกียวอุย้ยพี่น้องเอ้ย เจอหน้าเขาล่มอีกแล้วสำหรับคันนี้นะไปงานใดก็เจอแต่เขาล่มเนาะอัน,นารยเจ้านี้เนาะแต่ว่าผลได้ราคาได้ละเอออะไรหนึ่งหกแสนเกียุน่นนละพี่น้องประมาณเก้าร้อยบาทถ้าหากว่าเป็นเงินไทยเขาล่มลักษณะนี้นี่นะอู้ยปูซาดีคือกันงานนี่ก็ได้เออเอา โอ้เข่าวห่วงใหญ่ดีแทนนึอปัทโทเออเข่าวห่วงงามอยู่ đ ด้เข่ากับเข่าเม็ดใหญ่สะลับบัดนี่พูนไปพูนแล้วไปหอดใส่เนาะเดี๋ยวเบิง้งเพิ่นไปก่อนเดีเบิ่นกลับมาซะก่อนเพราะกำลังลงเป็นหอบตำยึดเนาะหอบแรกเออให้เพิ่นมีจักหอบหนึ่งสองหอบก่อนจักสิย่างเคียงข้างเพิน่นเบิง่งการเกี่ยวของเพิ่นอีกทีหนึ่ง หวงเขา้าย่อเข้าอันย่อหว,ง,หวงสุกรูปสําราบอยู่พี่น้องเอ้ยมาใครแต่ว่าบ่บมีนม้ํานี่ก็มีน้ํานี่เสียหายแน่นอนนี่ใครแต่ว่านานแห้งล้มตอนแห้งมังนี่นะ่ะขากเ็เต็มเม็ดเต็มหน่วยดีอยู่เด้เบิง่งปุมใดปุมใดโธ่งามอยู่เด้เออเอาอันนี้แม่นทีมงานถ่าเอาเขา้านี่ฮ โอ้อันนี้มันทีมงานถาเอาเข่าได้นี่ได้เออโอ้มีสมาชิกหลายคนได้เห็นได้ผู้ช่วยนะนี่เออเวลาได้เข้ามาเพื่นก็นหายลงใส่รถตอก,ก,กนี่เลยสันเดเอาจะเฝ้าหนีเด้อทีมงานช่วยอัน,นเอาเข่าฮะเออถางช่วยเดี๋ยวได,ด,ดว้ส่วนอันนี้กันค้นเกี่ยวมาก่อนแล้วว่าสันนี่ใส่มือเกี่ยวพี่น้องจุดนี้นะ ใส่มือเกี่ยวกันยังสามมือคุณนะน้อยๆนี่ก็ได้เอ้าเอา,เอาก็เล่นกับขึ้นไปทั้งนั่นสินนะเล่นกับขึ้นก็ได้ตีโอ้ใส่ปเปรียมแคมคนาก่อนมากเออเรียมขางคนาก่อนเอาบรรยากาศการเกี่ยวเข่ามาให้ทุกท่านในติดตามรับชมอีกเช่นนึงพี่น้องดูสปปลาวกับเข่าล่มปูซาดอีกคือเก่าแหละคลิปนี้ก็ได้เออ ปีนี่มันฝนดีพี่น้องเอ้ยเขาผูใ้ใดก็อยากล้มส่วนลายเป็นหน้าวานได้เนาะมัวเป็นหน้าดำเออหน้าหน้าวานมีสุ่มเชียงเขาล่มแบบนี้แหละมาแล้วใครจะว่าโชคดีคนใจเย็นเกี่ยวได้ยางละเอียดพอได้สำหรับปีนีออ้มีประสบการณ์หลายปีสำหรับมือเกี่ยวโอ้เรียนยางเชียงขางไล่ตัดลงบึงกันพี่น้อง สวยดูว่าลายตัดนี่นะแต่ยังโชคดีแต่ว่ามันเป็นหน้าแห้งี่น้องผมมีน้ำแต่ว่ามีน้ำนี่ต้องไเสียหายแน่นอนโอ้ยุดลายตัดนี่ถือว่ากับยังเกี่ยวได้ดีอยู่เลยสำหรับเกี่ยวลายตัดของคนนี่ เรียบร้อยอู้เขาฟักสูงขามแม่พี่น้องเลยเขียวกุ๊ปเลยกำลังทอกงามด้วยพี่น้องเลยเขาคนแถวนี่ยนะดนไหมออกสูงๆคนได้เรียกให้งานานากับครูปต้านี่พี่น้องเอ้ยอยู่สปปลาวสร้างว่าผู้ใดมีรถเกี่ยวลักษณะนี้นี่ก็จากว่าเป็นพระเอกคนละรายได้ดีได้พี่น้องเออเพราะว่าในช่วงฤดูฝนวันเสาร์นี่รถยังมีน้อย รถยังมีน่อยว่าสั้นต่อไปรถบนหลายเออคืออยู่ฝั่งไทยฝั่งไทยนี่เห็นคนเนะเาะบ้านหนึ่งก็มีสี่คันห้าคันหกคันคุณจินะแต่อยู่ลาวนี่บางบ้านนี่ผมมีเลยเออต้องไปรอคชวจากบ้านอื่นมาเกี่ยวให้คนได้สำหรับอยู่ลาวนี่ยังมีหน่อยพี่นอ้องเออป่อสู่กันฟังเนาะอะไรนี่รถเกี่ยวนี่คือว่ากับพ่อได้ดีอยู่ได้พี่นอ้อง สอนห่วงเข,ข่าพัน,นงงเดียวพี่น้องห่วงใหญ่เลยฉัหรับเข่าของเจ้านี่นะเอาเดี๋ยวขอเป,อปน็น,น,นโซเฟอร์ไปน,นั่งมือนีพี่น้องเอ้ยโแมินโซเฟอร์แต่มายืนเชียงข้างโซเฟอร์เพิ่งวิธีก็เกี่ยวของเพิ่อันนต่จักรวานี่และแมันมันลมสู๋เนาะเกี่ยว่สวนย้อนสอนมาฉัน่ะไปเกี่ยวย้อนสอน นีม่มันปากเดิมๆพึ้นกันพี่น้องเลยปากเดิมๆม,มาจากโรงงานเลยสลับดีซีเจ็ดศูนย์ว่าผมได้ขยายปากได้ยังไงเด้เีวยวใจเขาล่มนะพี่น้องเลยนะเดี๋ยวว่าล่มมืดหน้าขึ้นกันผมมีผมมีเขาตั้งจักหน่อยเลยสลับของเจ้านี่ก็ได้ มีเมื่อและจังหวะสัมผัสกันพี่น้องหากว่าเอาบรยิยานนี่เห็นจะให้เขาของคนเสียหายได้นาะ mm. หลายคนมาเบิ้งไม่เห็นนี่ปรอยากเกี่ยวได้พี่น้อง mm. อันนี้เป็นคาประจํากันก็นเลย ต่มาเกี่ยวให้กันเนาะครับทางอื่นมานี่เขาเห็นเขาล้มลักษณะนี้เขาบ่เกี่ยวเออเขาจะเขาว่ามันเกี่ยวยากเนาะเกี่ยวซ่านานได้สิเขาก็บ่เกี่ยวจังหังานโ đẹng quên, ủa, mình cho nó, anh bên lai lai quàng, chiều lai nha, cho đây thì cái này. นอนแนวนึ่งสำหรับจุดนี้นี่เนาะจะได้ง่ายขึ้นกันก็ขขึ้นได้เมือเ่อโคเยอถ้าเป็นหน้าแหงแบบนี้พื้นเรียบๆแบบนี้ถือว่าก็ได้ยางง่ายได้เรียบร้อย ฮอบฮอบนึงขึ้นนําซอฟเฟอร์ฮอบนึงบาดนี้โอ้ได้ฮอบนึงเมื่อยเมื่อยนํามันสั่นกึกๆๆๆเว้ยอ่ก่มีเียงสํานี้แหละพี่น้องลักษณะการเกี่ยวของเพิ่นกวนไปวนมาแบบนี้แหละแต่ว่าเฮาเบิ่งแต่ละอบบ่ว่าเป็นเกี่ยวยอนสอนหรือว่าเกี่ยวไปตามลูกสอน หรือว่าเกี่ยวเป็นไยกวางนี่กาง่ายอยู่บรดียากคือ,อแต่ยังใดฮะนะ่ะเกี่ยวง่ายๆต่างแต่ว่ามันอาจจะไปไวบ่ได้พี่น้องตัว 6, นี้หกแสนหกแสนกีกประมาณแปดร้อยหรือเก้าร้อยบาทประมาณเก้าร้อยบาทต่อหน,นึ่งไร่จบสงสัยเต็มอุ้มอ่าแล่นไปทางด้านนั่นแล้วตัวนี้แตกเพื่อนกับมาเตรียมตรงเขา่าอวยปั๊บทันทีจบนี่ หย uh, กขึ้นจุดไปปานรถเข็นเลยเ uh. oh, ออโอ้คือว่าเจียวได้ตัวซีหอบหนึงเต็มอุ้มล uh. แล้วเห็นบ่อเข่าเราเป็นหมากดีได้พี่น้องเออต่างแต่มันล่มแต่ว่ามันล่มบุบีน้ำนะคันล่มบุบีน้ำนี่เขายัางเต็มเม็ดคือเกา่าเขาเลี้ยวบ้องห้องนะั้ไปซีหอบเออไปซีหอบได้เข่าเต็มอุ้มแล้ว สํหรับรุ่นนี้เคยฮู้มาว่าเต็มอุ้มนี่ได้17ก,กระสอบว่าซั่นเด้เออเต็มอุ้มนี่17ก,กระสอบเชือกโอแสดง่าใส่หมิดบ่เนาะรถอีแตกเฮานี่เนาะ17กระสอบนี่เข้าสดมันละหนักได้บ่ได้คือเข้าแห้งเออไหลลงมาจุจวดจุดจวด,ดเลย คักลเด็กอ right. okay, well, ุ้มเพลินนะโอ้เขายังเต็มเต็มรีบเลยแหละเข่าคนเนี่ยมีไอ้ซ่องที่ว่าเลี้ยวเบองระดับเข่าสองซ่องระดับอุ้มรุ่นนี้เนาะโอ้เสียงดังดีว่ารุ่นรวยช่วงท้ายเพลินก็มีไฟเลนอีกเลยแบบแบบแบบได ปุ๊บให้สัญญาณยกมือบอกว่าเต็มกระสอบคือเกอ่าอะไรพี่น้องเออลักษณะค่รจะใส่กระสอบแล้วกระจังไปรอจังหวะตัดมือในแดดออกกระจังด้ตากมือในบ่มีแดดก็เอาไว้ในเป่าหั่นซะกอนเออเปิดปากระเบยไว้เบ,บยปากไว้บ่ให้มันเอาเนาะเออสำหรับยู่สบบปบฟลาวนี่บ่มีดอกใส่รถบรรทุกหรือว่าใส่รถด,ดํา ไปตากหรือว่าไปขายไปซียังก็บว่าไปไป,ไปอบันเนาะ,ะมีแต่ลักษณะใส่เปลอแบบนี้เมืดบอดอยู่ในพื้นที่ใดเออใส่เปลอใส่กระสอบอย่างเดียววัสดุไปเอาบรรยากาศตรงไหนตรงหน้าพี่น้องเอ้ยลิบีโอนี่กะประมาณนี้เนาะหลังจากนี้เพิ่อนอาออกจากอุมอก้มวแล้วกันไปเกี่ยวอีกอะไรพี่น้องเหลืออีกหลายกว่าเครื่องหลายประมาณนี้เครื่องน่อย ลิปเยีวนี่ก็ขอบอกขอบใจทุกท่านที่การติดตามและรับชมด้วยดีตลอดมากับป่าวีเนาะป่าวีที่แดนลาวเอาไว้เจอกันในชิปต่อไปเพี่น้องเกี่ยวกับให้กำน้าคือเก่าและในช่วงนี้เนาะดูเจ็บเกี่ยวกขอบอกขอบใจอีกทีนึงเอาไว้เจอกันลิปต่อไปสำหรับชิปนี้สบายดี